สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยมีประเด็นข่าวสารเรื่องราวความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ที่อาคาร 60 ปี บ้านราชวิถี กรมประชาสงเคราะห์ กรุงเทพมหานคร นางสาวสราญพัฒน์ อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ รับมอบแพมเพิร์ส ถุงอเนกประสงค์ ถุงยังชีพ ข้าวสารและน้ำดื่ม พร้อมเงินบริจาคจากภาคเอกชนและภาคีเครือข่าย เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง อาทิคนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสในสังคม ซึ่งเป็นองค์พม.ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ความยากลำบากจากสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ในขณะนี้ พร้อมส่งต่อความห่วงใยมอบสิ่งของบริจาคจำนวน 300 ชุด ให้กับองค์กรคนพิการ 7 แห่ง ได้แก่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทย สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย เพื่อนำไปแจกจ่ายสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับคนพิการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ต่อไป นอกจากนี้ทางพก.ได้จัดให้มีคณะทำงานช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายภายใต้ชื่อทีมเรามีเราประกอบด้วยนักสังคมสงเคราะห์นักพัฒนาสังคมและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือคนพิการ ซึ่งเป็นบุคลากรของพก.จำนวน 15 ทีม เพื่อรับแจ้งเหตุประสานงานต่อและดำเนินการช่วยเหลือคนพิการที่ติดเชื้อโควิด-19 ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและส่วนภูมิภาค โดยประสานงานผ่านศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดทั่วประเทศพม.พก.ขอขอบคุณเครือข่ายและพันธมิตรในการขับเคลื่อนภารกิจงานในครั้งนี้ และหากพบคนพิการที่มีภาวะความเสี่ยงจากโควิด-19 ติดต่อ 1300 หรือ 1479 หรือศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศ และหากมีความประสงค์ร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นสำหรับคนพิการในหน่วยงานสังกัดพก.สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน่วยงานทั้ง 22 แห่งทั่วประเทศ โทร 02 354 3388 และ 1479 หรือทางเว็บไซต์ www.dep.go.th และทาง Facebook กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
แล้วก็มีเครือข่ายอพมอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ในชุมชนต่างๆอยู่หรือแม้กระทั่งต่างจังหวัดเราก็มีอพมดูแลหรืออาสาสมัครอาสาธารณสุขเพราะมีเขาเจอพบเจอกายภาพและอาชีพพระประแดงที่สมุทรปราการก็จะมี รับผู้ชาย15คนแล้วก็ผู้หญิง10คนซึ่งตรงนั้นก็จะมีสถานที่ที่ท่านสามารถดูแลตัวเองได้เพราะเป็นที่ access สำหรับคนพิการนะคะเราจะดูแลทั้งในคือก่อนแล้วก็หลังแต่ในช่วงที่ท่านรักษาก็จะเป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มี ถ้าสมมติท่านไม่มี อาหารหรือไม่มีเครื่องอุปโภคบริโภคเราก็ได้มีโครงการนะคะกับกระทรวงก็มีโครงการรณรงค์ รับความ ช่วยเหลือจากผู้ที่มีจิตศรัทธามามอบสิ่งของบริจาคอย่างที่ท่านเห็นข้างหลังนี่ก็จะมี ทั้งประชาชนหรือว่าหน่วยงานหรือผู้แทนองค์กรเนี่ยที่ เขามีจิต ศรัทธาเขาก็จะมาบริจาคให้แล้วพอร่วมบริจาคปุ๊บทางกรมก็ไม่ได้เก็บไว้เองค่ะทางกรมก็จะมอบให้กับคนพิการที่ติดต่อขอรับเข้ามาหรือไม่ก็มอบส่งผ่านให้กับสมาคมองค์กรที่เป็นเครือข่ายของเราไปแจกกับคนพิการที่ประสบปัญหา
สวัสดีครับผมพลพัฒน์สวนพิมลกุลนะฮะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก เนยนะฮะน้องเนยเป็น ก่อนหน้านั้นเราอยู่สถาบันพระปกเกล้าด้วยกันนะครับก็ได้รับเกียรติมาให้เรามาร่วมบริจาคนะครับเราก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆที่ได้ทำเป็นส่วนหนึ่งให้ทำอะไรเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็เลยได้พาภรรยาลูกๆแล้วก็หลานๆได้มาร่วมทำบุญด้วยกันครับผม